เอาว่ะผบมึงกลับประเทศถึงประเทศแล้วเหรอ เฮ้ยคนสวย
Милена.
มิเลน่า
С возвращением,
ยินดีต้อนรับกลับมาวลาดิเมียร์
Владимир.
Создала для нас армию.
เธอได้สร้างกองทัพให้เรานะ
Дело выгодное
เป็นเงินที่ใช้อย่างคุ้มค่า
и правое.
Mm.
และสำหรับจุดประสงค์
My comrades,
ที่ถูกต้องสหาย
we stand reunited!
เรากลับมารวมตัวกันอีกครั้ง
For your efforts in my absence and our success today, I offer you praise.
สำหรับความพยายามของพวก นายในช่วงที่ฉันไม่อยู่ และความสำเร็จของเราในวันนี้
И наказание.
และลงโทษ
Иван,
อีวาน
из-за того, что ты
เนื่องจากนายไม่เชื่อในแผนฉัน
отверг мой план,
มาคุยกันหน่อย
мы потеряли
ทำให้ฉันเสียเวลามีค่า
драгоценное время. А время
และเวลา
решает все.
ก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุด
Командир, я принял правильное решение.
ผบ. ด้วย ความเคารพผมอย่าเอ็ดอย่าเอ็ดไม่ต้องพูด
Каждый
ฟังนะไม่ว่าใครก็ควรยอมรับความผิดพลาดตัวเอง
несет ответственности за свои ошибки.
<laughs> ดึงแพดออกเรียบร้อย อย่าซัดไปเลยอังเดรอ๋อนี่เรา
Андрей,
เล่นนะตัวนี้นะอันเดร
ты доказал свою преданность.
และได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว
Теперь ты
จากนี้ไป
моя правая рука.
นี่แน่ กูให้มึงเป็นหัวหน้าทีม
Спасибо, командир.
ขอบคุณครับผู้บัญชาการ
My fellow warriors,
สหายร่วมรบ
I wasn't here, but I
ถึงตัวฉันไม่อยู่ที่นี่แต่
was always with you.
ใจฉัน อยู่กับพวกนายเสมอว่ะ
Since then,
นับจาก ตอนนั้น
our enemies have grown stronger.
ศัตรูเราแข็งแกร่ง ขึ้น
The U L F has stolen back control of Urzikstan.
ยู แอล เอฟ ได้กลับมาควบคุมอูซเบกิสถานอีกครั้ง
The time has come
ถึงเวลา
for us
ที่เรา
to show them
จะแสดงให้มันเห็นถึงความหมายของพลังที่แท้จริง
the meaning of true power. This is a battle of perception.
นี่คือการต่อสู้ของแนวคิด
A lie flies while the truth
คำโกหกมันแพร่ไปไวกว่าเรื่องจริง
only crawls.
ชุดสวยว่ะร้านซักรีดร้านไหนวะ
If you control what people believe, you control the world.
เนี่ย ถ้าเรา คุมสิ่งที่คนเชื่อได้
This is our weapon.
เรา ก็จะคุมโลกได้นี่ แหละคืออาวุธเรา
And we will use it as a tool of war
เราจะใช้มันเป็นเครื่องมือในสงคราม
to restore glory
คืนความรุ่งโรจน์ให้รัสเซีย
to Russia. Real Russia!
รัสเซียที่แท้จริง
The West, they love their choices.
พวกตะวันตกมันชอบทางเลือกพวกมัน
They will have only one.
แต่สุดท้ายมันเลือกได้ทางเดียว
To respond
คือตอบสนอง
on our terms.
ตามเรา
Каждая секунда ночи.
นาฬิกาสวยไหม <laughs> ยืมเพื่อนมาแหละเมื่อกี้
When Makarov escaped, he mobilized his army on multiple fronts.
ตอนที่มาคารอฟหนีไป เขาได้วางกองกำลังกองทัพเขาในหลายจุด
Konni Group hit the Urzikstan port before sunrise.
กลุ่มคอนนี้ โจมตีท่าเรืออือซิกฐานก่อนพระอาทิตย์ขึ้น
Farah was there.
ฟาร่าอยู่นั่น
She hurt?
เธอเจ็บไหม
Negative.
ไม่
Her team engaged, took casualties.
ทีมเธอปะทะ มีผู้เสีย ชีวิต
Left Konni with a kill count of her own.
เธอฆ่าคอนนี้ตายกันเป็นเบือ
Good on you, Farah.
เก่งมากฟา ร่า
What'd they get from the port?
พวกมันได้อะไร ไป
A shipment of American missiles.
ได้ missile อเมริกาไปหนึ่งล็อต
Konni's got their own missiles.
พวกมันได้ missile พวกมันเองแล้ว
What does Makarov want these for?
มาคารอฟจะเอา missile พวกนี้ไปทำ อะไร
We need to find out.
เราต้องรู้ให้ได้ ฉันจะตามรอยมันเดี๋ยวนี้ทันทีได้ข้อมูล
Tracking them now. Once I get a fix, we'll action it.
You said multiple fronts, Laswell.
คุณบอกว่าหลายจุดแนวหน้าลาสเวล
Give us a target.
บอกจุดที่ว่าให้เราที
Konni forces are converging on a nuclear power plant in Urzikstan as we speak.
พวกมันล้อมโรง ไฟฟ้านิวเคลียร์ในอูซเบกิสถาน ในขณะที่เราคุยกัน
Is the plant active?
โรงไฟฟ้าทำงานหรือเปล่า
Abandoned when the U L F beat Barkov.
ถูกทิ้งร้างไว้ตั้งแต่ตอน ยูเอฟ ปราบมาคารอฟ แล้ว
Then what's there?
มีอะไรอยู่ที่นั่น
All four of you, as soon as you can.
พวกนาย สี่คน เร็วที่สุด
Rog,
รับทราบ
Ghost and I recce the plant.
โกสกับผมจะเข้า สอดแนมโรงไฟฟ้า
Soap and gas secure the perimeter.
โซฟแก๊สคุ้มกันพื้นที่ไว้
If Makarov's going nuclear,
ถ้ามาคารอฟใช้นิวเคลียร์ เราจะไปหยุดมันถึงที่
we'll stop him in his tracks. Solid copy.
รับทราบ
Let's get after it, Bravo.
ไปลุยกันบราโว เอาว่ะ
One minute.
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์หนึ่งนาที
Tight!
แน่นปึก กล่องพร้อมแล้ว
That's our gear on the ground if we need it.
นั่นคืออุปกรณ์เราที่อยู่ ส่วนภาคพื้นดิน
We will.
เดี๋ยวเราใช้แน่
Ramp.
ทางลาด
Thirty seconds. All right, pull altitude is two thousand A T L.
สามสิบวิ ความสูง ลงชีพสองพันฟุตเหนือพื้นดิน
Kinda close.
ชิวเฉียดเลยเนี่ยว่ะ ลุยแบบนี้แหละ
Roger up at the rally point.
เจอกันจุดลมพลรับทราบ เจ็ดเค โดดสองพันฟุตเลยนะ
Stand by.
Stand by
Go.
ไป เอาเลยผู้กองลุยก่อน อืมตามมาด้วยใครวะ เออผู้กองนี่หว่า <laughs> เต้าปฏิกรณ์จอห์นไพล เป็นไง อิสระอีกแล้ว กูต้องอิสระถึงเมื่อไหร่วันนี้ ให้อิสระเยอะเหลือเกิน
Watcher one to Bravo, I S R is overhead.
วัชวันเรียกบาโว
Be advised, Konni has three helos on the ground, locations marked with orange smoke.
อินฟราเรด เลเซอร์อยู่เหนือหัว พ วก คอนนี้มีฮอสามลำ
Extract points for the nuclear material.
จุดถอนกำลังตอนใต้วัสดุนิวเคลียร์
Affirmative. These helos are your primary targets.
ยืนยันฮอคือเป้าหมายทำลายมัน
Destroy them and we can keep this threat contained.
ยับยั้งภัยคุกคามให้ ไว้ไว้ให้ได้
Roger.
รับทราบ
Moving to Overwatch.
กำลังไปเฝ้าระวัง เมาส์ตลอดชอบเมาส์ตอน ลุย
Got eyes on you, Captain.
เห็น คุณแล้วผู้กอง
I'll relay what I see from overhead.
Thanks for the assist,
เจ๊อยู่ไหนวะ
Makarov means all hands on deck, John.
ถ้าจะโค่นมาคารอฟทุกคนต้องร่วมมือกันจอห์น ผมจอห์นวิกนะฮะ เย็ดเข้ อิสระอีกแล้วกูต้องไปไหนก่อนวะเนี่ยทีนี้
All stations, we're seeing Konni patrolling the outer perimeter.
ทุกหน่วยเราเห็นหน่วยลาดตระเวน
They're searching the area.
รับทราบ พวกมันกำลังค้นหาพื้นที่ดูมันไว้
Stay on 'em.
กดกดแคปไหม
No radiation gear. Doesn't add up.
ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันกัมมันตภาพรังสี
They could be after more than nuclear material.
พวกมันน่าจะหาอย่าง อื่นด้วยนอกจากวัสดุ
Stay on them.
นิวเคลียร์
Copy, Watcher.
รับทราบ Watcher นู่นไงฮอแล้วต้องทำไงทีนี้ อ๋อนี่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  โดน
Deploying recon drone.
ปล่อยโดนละ อีเจมึงอยู่ข้างบนน่ะมึงดูให้หน่อยดิ มาให้ทีมภาคสนามปล่อยโดนง่อยๆเลยนะ โอ้โหอินฟราเรดเลเซอร์ก็มีไอ้บ้าเอ้ย
All Bravo, maintain the initiative. Only go loud if you have to.
บา โวทุกนายค่อยๆลุกคืบไปนะรับทราบครับ
No promises, Watcher.
มาร์คความร้อน ความร้อนดีกว่าฮอหนึ่งลำฮอสามลำเจ๊บอก นู่นไงอีกลำหนึ่ง นู่นอีกอ๋อโอเค แม่งอยู่เป็นสามเหลี่ยมเลย มารับทราบภารกิจ ซัดฮอ ไอ้สี่เนี่ย
Having a look.
Copy.
Visual on Helo.
มองเห็นฮอ แล้ว
Copy six, that's your target.
รับทราบ นั่นแหละของคุณจัดไป อ๋อนี่ลุงไพ่มี ซี โฟร์ กับเอ่อ smoke ซี โฟร์ อีกนะ ภาค สองผมก็ตลกตอนซี
Ghost, are you picking up radiation spikes?
โฟร์ อ่ะ
Negative.
ใครทันนี่ คือจะเข้าใจ
All the helos scan clear.
พูดถึง ซีโฟร์แล้วไม่อันตราย
Should be safe to use explosives on them.
ดูจะขำมากกว่ารับทราบ
Copy.
มีมีเก็บเสียงไหมมีเก็บเสียงไหมไม่มีว่ะ รอวอมันอยู่ไหนวะเนี่ย กูเอาสโมกเข้าไปแปะ ซี โฟ แล้วออกมาดีกว่า น่าจะมันกว่า มันเห็นละ
Price, multiple Konni near that helo.
ไพร มีคนนี้อยู่
Keep it quiet.
ใกล้ฮอหลายหลายลำนะเอ้ยหลายคนนะ
Where's my six?
ระวังหลังให้ด้วยเว้ย กูกำลังคานต่ำไป มาเดี๋ยวโชว์ยุทธวิธี สโมกแล้วเข้าไปซัด
Bravo seven one in position.
เจ็ดหนึ่งประจำ ตำแหน่ง
six one in position.
หกหนึ่งประจำตำแหน่ง
Outer perimeter secure. Zero seven ready.
ศูนย์เจ็ดพร้อม
Bravo set six, you're clear to proceed.
บาเวอร์พร้อมหมายเลขหกดำเนินการได้เลยรับทราบ ล่วงหนึ่งล่วง สอง
Going loud.
ล่วงสามล่วงสี่ล่วงห้าแม่งไม่ล่วงอืม เฮ้ยสโมกขัดขวางการดำเนินการกูไปแล้ว
Dean, J L T V's closing on your position, six.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุง ไผ่แป๊บนึง ลุงไผ่บาดเจ็บลุงไผ่บาดเจ็บลุงไผ่บาดเจ็บ สลับแม็ก ไอ้เชี่ยเยอะว่ะ ไหนมึงบอกว่าอยู่ช่วยกันวะไอ้พวกนั้น กูยิงอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้ ไอ้เราก็นึกว่าจะซีเรียส ที่ไหนได้ซีเรียลแม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย ป้อมยิงแซมอีกแล้ว วางแม่งเลย
Captain, defend yourself.
ชอบจังเลยได้วางไอ้แปลกๆเนี่ย มาเนี่ย
SAM turret deployed.
กระสุน อันนี้อะไรปืนคกปูพรม เล่นก่อนขอเล่นก่อน ขอเล่นก่อนใส่เกาะ ปูพรมไปเลยได้ลอกสลิงแล้ว ปูพรมอะไรวะเนี่ย อ่ะกูกูปูมึงกันแหละมากูปูมึงกันแหละเอาไป
Requesting mortar strike.
Solid copy, mortar strike inbound.
ขอดูหน่อยดิ
Effective fire on the helo.
ไอ้นี่ไม่เป็นไรเลยเหรอเนี่ย
All stations, first target's down.
เอ้า หัวแตก หัวแตก double tap ดีกว่า แม่งเอ้ย
Bravo six, you've got Konni reinforcements heading your way.
หกหนึ่ง กำลังเสริมไปทางคุณ
Captain, still not picking up any radiation.
ผู้กอง จับรังสีไม่ได้
Johnny, Garrick, anything?
จอนนี่แก๊สเจออะไรไหม
Negative.
ไม่มี
Neither is Konni.
เอ้ยไอ้เหี้ย
If there's no radioactive material, what's Konni after?
ไอ้โอ๊ต
Stay on it, find out.
เรียบร้อย หาต่อไป hip fire แล้วเนี่ย เรียบร้อย จังหวะนี้แหละสลับแม็ก ผู้กองปืนพกไม่ต้องใช้แล้วนะ เอาลูกซองมานี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเลย โหลุงลุงโดนล้อมว่ะ นี่แน่มึง หลังหลังหลังระเบิดไม่หยิบหรอก โดนทุกภาคเลยแม่ง ขึ้นไปนู่นเหรอ <laughs> มานี่กูอยู่นี่ อืมหัวแตก มานี่เลยไอโอ๊ค เสียง ไม่มี อ้าวมันลงมาแล้วเนี่ย ขึ้นมาแล้วเนี่ย <laughs> ผมอยู่นี่ครับจาน ลวงตลับแป๊ก
All stations, no pops on radiation.
ทุกหน่วยไม่มีค่า รังสี
Everything's in its right place.
ทุกอย่างอยู่ ในปกติ
Copy seven one, stay out of sight and keep checking.
รับทราบเจ็ดหนึ่ง อย่าให้เห็นอย่าให้มันเห็นเหรอ
Rog, we're all over it.
บอกใครบรรจุ ไม่ทันแล้วเจ๊ เฮ้ย
Stay quiet, Captain. They're searching for you.
เงียบไว้ผู้กองมันกำลังตามล่าคุณ <laughs> เจ๊บอกผมเหรอ ไม่ทันแล้วมั้ง เอ้าปืนอะไรวะเนี่ย ไม่ work หรอก สู้ปืนนี้ไม่ได้ ไปต่อเลยไหม ไปต่อดีกว่ามั้ง เอ่อทำไมมีรูปปืนใน map วะ อ๋อมีของ ลบอิสระเลยใช่ไหม เก็บขวด เอ้ากูเก็บมาทำไมวะเนี่ย อ๋อขว้างให้ด้วยอ่ะทิ้งก่อนทิ้งก่อน ถังแก๊สอะ ขวดขวด ขวดเอาไปทำอะไรวะ ขึ้นไปแก๊สเฮ้ยผู้กอง ได้เล่นผู้กองภัยนะภาคนี้ ชอบอะทีนี้ อ่าเมื่อกี้อยู่หน้าเรา สิบสองนาฬิกา มันแยกไปเป็น สิบเอ็ด กับสามฝั่งนู้นหนึ่งลำอ๋อนู่นไงมีผู้ flare อยู่
Radiation levels are stable. Nothing's moved yet.
กำลังสีปกติ
Doesn't seem right.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็น ไง
Ghost, keep scanning the area.
ผู้กอง วิ่งธรรมดาไม่ได้ครับ
Update when able.
Rog.
มานี่กูมากับลูกซองวันนี้ ไปลุยต่อ เล่นผู้กองไพ่ต้องแบบเทพๆหน่อยสไลด์ยิงอย่างเงี้ยปั๊บปั๊บเอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโล่งไปผู้กอง ผู้กองจะเก่งไปไม่ได้แม่งยิงแป๊บเดียวก็ตายแล้ว สไลด์เข้าห้องไประดับผู้กองไพ่ ข้างบนมีอะไรวะ ถ้าใน Warzone ตรงนี้มันมีของนะ ไม่ให้ขึ้นนี่หว่า <laughs> เกาะสามแผ่น โคตรถึกอะเอ้า ยู เอ วี นี่ กด เลย
U A V is on station.
ปะจำตำแหน่งเลยเจ๊
Activating U A V.
ที่อย่างเยอะ อย่างเยอะเลยเจ๊ ตรงนี้โล่งอะโคตรโล่งเลย วิ่งสบาย อีเจ๊มึงก็ไม่เปิดอะไรให้เลยนะ
Ghost, scan for radiation.
No change, Watcher.
โกสแกนหาการบัน รังสี
Levels are where they should be.
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง Watcher
Connie's still searching.
ทุกอย่างปกติ
What do they want?
Whatever they find, it stays here.
ไม่ว่ามันจะหาอะไร อ
Get to the next helo.
ย่าให้มันเอาไปได้ เดี๋ยวนะผมใช้ปืนพกเหรอเนี่ย เอ็ม โฟร์ Hybrid อะ เอาว่า ระเบิดควัน เอาแฟลชดีกว่ามั้ง ควันไม่ต้องใช้หรอก ซี โฟร์ จะได้ใช้ไหมเนี่ยโดนสอดแนม โอเครับทราบ ต่อผู้กอง ลุย โดนสอดแนมใช้ไม่ได้แล้วนี่หว่า ข้างหน้าสินะ เรามันเก่งอยู่แล้วผู้กองไพ่ใช่ไหม
Watch it, enemies on the roof.
ศัตรูหลังคารับทราบ หลังคาใครวะ มันอยู่หลังคาใครมึงบอกกูที ขึ้นก่อนไม่เห็นมึงหรอกไปแล้ว เรียบร้อย
Six, Konni reinforcements are entering the area.
อันนี้อันนี้อะไรวะเนี่ย stealth bomber
Stay frosty.
เฮ้ยเอาดิใช้ทุกอย่างที่มี ใช้ทุกอย่างที่เจอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่นี่นี่เขตนี้เขตนี้ เอาเลย
Watch out, bomber coordinates locked.
ผมไปแล้ว
Target acquired. Bomber inbound.
เจ๊ ผมกดระเบิดตัวเองเมื่อกี้ <laughs> เจ๊เจ๊เจ๊ผมไปแล้วเจ๊ อุ้ยอุ้ยนั่นไงโอ้โห
Bravo six U A V's offline.
โอ้โห โดนตัวเองไหมเนี่ย หน้าไม้ ไม่เอาอะสลับมัก แล้วฮอมันร่วงไหมเนี่ย ใครยิงผมอะ มึงยิงกูเหรอ นี่แน่มึงนี่แน่มึงนี่แน่มึง ร่วงไปซะ เรียบร้อยไอ้นี่อีกเหรอ
Bravo, be advised, Konni birds approaching with reinforcements.
อยู่ในเงามืด สลับแม็ก พอมันมาพร้อมกำลังเสริม ไอ้ลำนี้ยังไม่พังอีกเหรอเอาไปมึงไม่พังใช่ไหมมานี่ ซี โฟโยนไป
Eyes on another helo.
Copy six, take it out.
พอมีแค่นี้เหรอวะ ไม่ใช่ดิบอมโดนไปแดกซะอ่ะถ้างั้นอ่ะมา นี่เลย
Sending a bomb drone.
เอาไป
Two helos down.
Copy six, one target to go.
รับทราบหมายเลข หก
Let's keep Konni on the ground.
บาโวซิกเจ๊ไม่ใช่หมายเลขหกเรียกงี้เดี๋ยวปลดแม่งเลย ไอ้นี่พวกเราปะ ไม่ใช่นี่หว่า
More Konni's breaking off. Watch your back.
Confirm ทำไมปล่อยทีมลงแบบง่อยๆจังเลยพวกนายอุ๊ย อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี ว่ะ
That's a beast.
เอามานี่กูชอบเล่นอะไรอย่างนี้ด้วยมา
Bravo six, be advised. Konni armored helo is overhead.
พอคุ้มกันอยู่เหนือศีรษะรับทราบเจ๊ เดี๋ยวโชว์อะไรให้ดู อิสระใช่ไหม
Zero seven, any change in radiation?
ศูนย์เจ็ดมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
Negative, Watcher.
ปฏิเสธ
Doesn't make sense.
ไม่มี
They should be in the reactor by now.
เอา ไป
Lights off. Doors are sealed.
Well, let's keep it that way.
สลับแม็ก ขอให้มันอยู่แบบนั้นไว้แหละ Watcher เอาเว้ย อย่าอย่าอย่าอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งอยู่นิ่ง ไม่โดนเหรอ วะ
Helo's got me pinned.
Hit it with a launcher, John.
No joy.
Should be down there.
โดน เอา
Eyes on the last helo.
มึงด้วยเออเฮ้ยกระสุนหมด
Copy, take it down.
แล้ว
Got him down, Price. Nice one.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครใครยิงมาบ้างวะเนี่ย เอาไป โอ้โหเอาว่ะ อยู่งี้ดีกว่า อุ้ยอุ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว หัวแตก มาอีกเหรอ ชอบจังเลยนะ
John's got a mounted M G coming your way on an armored vehicle.
นี่แน่ตลับแม็ก อีเจ เอ้าหายแล้ว ปืนผมจาน เดี๋ยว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 เจ๊เต็มเลยนี่หว่า อ่ะมึงไม่เห็นกูหรอก รถอะไรวะเนี่ย ป้อมปืนกลนี่หว่าสโมก มันเขี้ยวเหลือเกิน นี่เนี่ยมึง นี่เนี่ยมึง โผล่มา อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแล้วแม่งแม่นด้วยนะ เข้าทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันเหรอเนี่ย บรรจุ ใส่กล่องแม่งเลยแล้ว อาร์ พี จี หมดไวจังวะ เนี่ยแล้วเราเล่นจนของเล่นหมดไปแล้วเนี่ยทุกอย่างเลยเกียงตับ อยู่ไหนกันวะ ไหนอยู่ไหนกัน อ๋อมึงนี่เอง
They're closing on you, Captain. Defend yourself.
พวกมันกำลังล้อมรอบอยู่ผู้กองไม่กลัวหรอกเว้ย นี่แน่มึง แหมตอน ยิงไปเลย แม่งทะลุรถอยู่แล้วกระสุนเนี่ย บรรจุ อย่าช้าดิผู้กองอืมอืมอืม ห้องเครื่อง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 บรรจุ ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วเจ๊ พอมันควันขึ้นแล้ว กูมีอย่างเดียวแล้วเออ
Last helo destroyed.
Nice work. Whatever Kony's after stays on the ground.
ทำได้ดี ไม่ว่ามันจะเอาอะไรมันเอาไปไม่ได้แล้ว
Be advised, Bravo six.
โปรดทราบ
Konni has entered the reactor.
พวกมันเข้าไปในเตากูต้องลงไป
You need to get down there.
ตรงนั้น
Move into the reactor.
มันเข้าไปในเตาทำหาแล้ววะมัน
Still in contact.
Copy that.
เป็นเชฟเหรอ เจ๊
All Bravo, collapse on the reactor now.
รับทราบ ไอ้พวกเวน มึงเข้าไปในเตา ทำไม
On the roof, seeing skylights.
มีสายเคเบิลเคน อยู่ใกล้ๆ
Potential entry point.
Now we're talking.
มาไป เราไปไหนดีวะเนี่ยทีนี้ แล้วไอ้ เจ๊ ไหนอะ
Reactors in the center of the facility, John.
เตา ปฏิกรณ์อยู่ในจุดศูนย์กลางโรงงานจอน
Look for the dome building.
มองหาอะไรนะ ศูนย์กลางโรงงาน โรงงานแบบไหนวะเจ๊ อ๋ออยู่ขวามือเรานี่เองนะ
No access to the power plant this way.
ไม่มีทางเข้าโรงไฟฟ้า
Konni won't wait for us, Captain. Look for alternative entry.
หาทางเข้าอีกทางรับทราบ อ๋อไอ้แมปนี้เหรอ
Six, look for an entry point near your location.
ผู้กองหาตำแหน่งใกล้ๆคุณเนี่ยรับทราบ ผมเปลี่ยน sniper ได้ไหม
Six, Konni's made entry.
เออกูรู้แล้วมาแล้ว
You're into it.
Copy six, entry to the reactor is an airlock.
รับทราบ
Keep your eyes open.
ทางเข้าปฏิกรณ์นิวเคลียร์
I'm at the entrance, watch it.
เจอแล้วเฮ้ยเจ๊ เจ๊
Copy that.
ไม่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 ปืนกลเล็กอยู่ไหนวะเนี่ยปืนกลเล็ก ไม่มีเลยเว้ยอะไรวะเนี่ย เปิดประตู
Making entry.
กำลังเข้าไป
John, you're breaking up.
เสียงขาดหายสัญญาณไม่มี
Enemy helo
อ้าวแล้วทำไมเราคุยกับคนอื่นได้วะ
Konni found something. They're bringing in
พวกมันเจออะไรบางอย่าง มันถอยกำลังครั้งที่สองแล้วเราต้องหยุดพวกมันเดี๋ยวนี้ พร้อมแล้ว มานี่เลยมึง
All stations,
เอามันอยู่ไหนอะ
Konni's extracting canisters from the reactor.
Six, can you confirm the content?
เรียบร้อย
Negative.
มึงอีกมึงอีกตัวหนึ่งมานี่
Put fire on that helo. Bring it down.
บรรจุ ไอ้เวน ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เราโดนยิงอยู่อะ เก็บก่อน โอ้โห ไม่ไม่ไม่ซีโฟกดใช้ไงวะ
Fucking hell. All stations, Konni's extracting chemical weapons.
อีกแล้ว
Konni's taking the gas out on that helo. He's gonna lose it.
เวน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 
On it, Ghost. Stand by.
This is six reactors sealed. I'm locked in.
นี่คือหมายเลขหก
Six,
ตำรวจ ถูกปิดตาย
I S R shows Konni personnel entering the reactor.
มันกำลังเข้ามาในเตา
Heading your way.
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้กองผู้กองผู้กองจะรอดได้ยังไงเนี่ย
After nuclear material. Never were.
แม่งเอ้ย รอบทิศเลย
Cover, Captain. We're almost there.
โอ้โหผู้กอง แม่งเอ้ย ระเบิดไปกิน
Gas is closing, Bravo. Watch your status.
นี่หัวทุกตัวเลยเนี่ย ข้างบนมาอีกเหรอ บรรจุ เสียงผู้กองไพ่เริ่มไม่ดีแล้วว่ะ
Gas is filling the reactor.
It's compromised. Bravo, I gotta move from cover and go high.
ผู้กองมันมายังมันมาทาง ไหนอะเมื่อกี้
You better be close.
คุ้มกันให้ด้วยผู้กองไพ่ต้องการขึ้นที่สูง หายแล้ว ผู้กองกูไม่รอดแน่นอน
Captain, we're up top.
ผู้กองชิบหายแล้วผมพาผู้กองตายเรียบร้อย
Grab the rope.
ทุบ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 
Gas is closing in. Get on the rope, Captain.
ขึ้นจากไหนผู้กอง
Get out of that gas, Bryce. Up the rope.
ผู้กองไพ่ เรียบร้อย หนีแก๊สโดยใช้ลอกกับสลิงที่มันห้อยลงมา มึงห้อยตอนไหนวะ แก้ไขอาวุธหลัก ไม่อะอันนี้แหละมันดิ ปลดล็อกอาวุธหลักสำเร็จอันนี้คืออะไรอันนี้วอร์โซนหรือว่า ให้ทำอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ครับ ซี โฟ แม่ง <laughs> ซี โฟ ก็ยังตลกสำหรับช่องนี้ ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเดี๋ยวมีมีหน้าไม้หน้าไม้เมื่อกี้ได้หน้าไม้มา หน้าไม้หัวระเบิดเริ่มภารกิจดีครับผม พร้อมยังผู้กอง ถามใครวะเนี่ย
Be advised, Bravo six, Konni has entered the reactor. You need to get down there.
โปรดทราบ มันเข้าไปในเตาแล้วรับทราบเปิดแม่งเลย
Making entry.
ใส่เกาะใส่เกาะ
Can you break
จอร์จเสียงขาดหายไปแล้ว
Cap,
พอดีฉันลืมจ่ายค่า
enemy helo overhead.
รายเดือน
It's at the reactor, deploying rope.
ไอ้แก๊สฮอวอกับเราได้วะ
Find something. They're bringing in secondary extraction. We have to stop them now.
เราหยุดมันเดี๋ยว นี้ เออกูกำลังเข้ามาเนี่ยมึงไม่รู้กันเหรอวะ เต้นแม่งเลยหนึ่งคนก่อน
All stations, Konni's extracting canisters from the reactor.
มันมันมันอยู่นี่เต็มเลย มันอยู่นี่เต็มเลยผู้ กอง
Six, can you confirm the content?
Negative.
ร่วงสอง ร่วงสาม
All Bravo, put fire on that helo.
ไม่ร่วงเหรอ วะ
Bring it down.
ไอ้นี่มันมีเกาะผู้กองมึงเอาหน้าไม้กูไปแดกซะมึงเอาไปไอ้เหี้ยไม่โดน แตกไปแล้วอันล่าง เอาหน้าไม้ไปกิน ตายหมู่เลยมึง ขึ้นมาดิ ตีแน่ดูมันระเบิดยังไงวะ อ๋อระเบิดอย่างนี้
Fucking hell. All stations, Konni's extracting chemical weapons.
บักเงี้ ย ทุกหน่วยมันเอาอาวุธเคมีออกไปแล้ว
Konni's taking the gas out of that helo.
แล้ว
We're gonna lose him.
เหมือนเดิมเลยกู
Watcher, can you track him?
วอเตอร์ตามไปดี
On it, Ghost.
ไหม
Stand by.
กำลังโกเตรียมตัวไว้
This is six. Reactor sealed. I'm locked in.
มึงเอ้ยระเบิด
I S R shows Konni personnel entering the reactor.
I can't stay up here, there's no cover.
ไอเราก็ชอบระเบิดซะด้วย
Where you can, we're inbound.
เอาไปกินเนี่ยตรงเนี้ย เออ
Heads up, Konni's taking the high ground. Konni wants...
I can't stay up here, there's no cover.
ว่าไงจ้ายิงโดนไข่ด้วย
Take cover, Captain. We're almost
นี่แน่
I'm exposed up here.
โอ้ล่วงสามเลย
I need to move.
ตรงกลางกล่องดวงใจ อืมยอดรักไปพวกมึง ไอเชือกเชือกเชือกไอเชือกเวนไอเชือกเวนเมื่อกี้มึงไปไหน <laughs> เฮ้ย ไอเชือกมันละลายหีบอืม ไม่เอ้ย รายงานหน่วยเหนือกูเจอซอมบี้เมื่อกี้จ้าเอ๋ เตะตัวแล้ว ไม่เอ้ย
We got you, Cap.
เราช่วยคุณไว้นะผู้กอง
Stay with us, sir.
เออขอบคุณมาก เออ อึ๊บอึ๊บอย่าเพิ่งหมดสติผู้กอง
Stay with us, sir.
เออเมาแก๊สกูไปก่อน
Six two to Watcher, we need medevac now.
หกสองเรียกวอเชอร์ ผู้กองบาดเจ็บ หูอื้อไปแล้ว